ที่นึงชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตราขัดฉันตุเทวตาสัตรม,มังมุนิราชัสะสุนันตุสักขโมพัทังสักเคกาเมจรุเปสิริ คาระตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเถจะคาเมตารุกะนัคหะเนเคหวัตุมหิเกเตปุมมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสเมยักขะขันทับพระนาคาติดถันตาสันติเกยัง มุนิวะรังจะนังสาทะโวเมสุนันตุธรรมะสัรรมนักกาโลอะยัมพะทันตาธรรมะสัมนักกาโลอะยัมพะทันตาธรรมะสัมรกกาโลอะยัมพะทันต,รรน,าานตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ุติยามปิธรรมังสระนังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยามปิธรรมังสระนังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสระนังคัจฉามิบทที่สี่บทสวดสัจจะกิริยกะถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวะรัง เอเตนัสัจวัชเชนะโสติมีโหตุสัพพธานัตถิมีสารนังอัญญธรรมโมมีสารนังวรังเอเตนัสัจวันเชโสติมีโหตุสัพพธานัตถิมีสารนังอัญญสังโฆมีสารนังวรังเอเตนัสัจวันเชนะโสติมีโหตุสัพพธาบทที่ห้ามหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภะควาสกเกสุวิหารติกะปิละวันทุสมิงมหาวันเนมหาตาภิภุสังเคนสันทิง ปัญจามเตหิภิกขุสัตเทหิสัพเ,เวหาอาะอรหันเตหิทะเสหิจะโลกะทะัทธาตุหิเทวะตาเยปุยเยนะสันนิปะติตาโหนติภะคะว,วันตังทัสศนายะภิกขุสังคันจะอาทาโคจะตุนังสุด ทาวาสก,กายิกานางเทวานังเอตธาโหสิหยังโคภะวาสกเกสุวิหะระติกาปีละวันทุสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุ สตหิสัพเพหวะอระหันตหิทัสะหิจะโลกธาตุหิเทะวะตาเยปุยเยนะสันนิปะตาตาโหนติภขวันตังทัสสัายพิคุสังคัจนจันนูนะไมายามปิเนยะภขวาเตนุปสังเกเมยยะมะ อุสังกามิตตว,วาภะคะวะโตสันติเกปัาเจกกะถาพาเสยยมาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปิมานะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเรยนะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวะเมสะ สุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาพักขาวตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพัคขาวันตังอภิปาเทตาวาเอกมันตังอัังสุอเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพัะขาโตาสันติกเกอิมังคาถังอภาสีิมหาสัม โยปะวะนัสหมิงเทวกายาสัมคตาอะคตามอาหิมังธรรมมะสามะยังคักกิตาเนวะอะปราจิตะสังขันติอะทาโออะปราเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคาถังอะภาสิตตระพิกะโว สัมมาทหังสุจิตตังอัตโนวุชุกะมะกังสุสารทีวเนตานิขะเหตตววาอินทริยานิรขันติปันติตาติอัฏโคอะปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิบังคาทังอภาสี เจตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทลีคังโอหาาัดจะมเนชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจาักขุมตาสุทันตาสุส,สุสุนาคาติอาตะโขปะอะปาเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังค์าาังอภาสิเยเกจิพุทังสารนังคตาเสนเตคามิดสันติอปายภูสิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริภูเรสสันติติอาทะโคภะขวาพิคูอามันเตภิขูเยนะพิกขเวเทสะ สุโลกัาถตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถทาขตังัดสนายะภิกุสังขันตเยปิเตภิกขเวอะเฮสุอะติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปบะระ มาเยวะเทวตาสันนิปะตตาอะเหสุงเสยะทาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิเขเวพวิสันติอนาคตมัตธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ขาวันตานังเอตประมายะเวยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสะสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตหยิดามิภิกข เวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมะณสิกโรธาพาเสจามีติเอมัปปันเตติโขเตภิกขุภะคะวันโต ปัญจสโสสุพะควาเอตาทะโธจะสิโลกะปนุกัสามียัตภุมมาตถาสิเยสิตาคิริคัพรังปาหิตัตตาสะมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมาหังสาวิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสัน นามนาวิลาปิโยปันจเเตนตวาปะเตกาปิละวันเทวตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสานเสนพรตเทวกายาอภิกกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจ อาตาปามะกะรุงสุตวาพุทธสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามะสุตสานะทัสสนังอาเปเกสะตะมันทักคุงสหัสสะอทังสัตตริงสัตังเอกสหัสสานังอามะนุสสานามัทสุงอาเปเกนันตมัตทักคุงท สาสัพาพุธาอะหุงตันจะสัพังอภินยยะ, <c oughs> วะวะวัคกิตวานะจากขุมาตะโตาอามันตาิสัตตวา <c oughs> สาวะเกสาสันเนรเตเทวะกายะอภิกันตาเตวิชาณธาอิขโว เยวหังกิตายิตสามิคิหะคิราหิอนุปปัสโซสัตสัตสาวะยัคขาคุมมากะปิลวัตตะวาอิติมันโตชุติมันโตวันโนวันโตยะสัจจินโนโมทัมานา อภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเหวะเหมะวะตายัานานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันละวันโตยะสัสิโนโมทมานาอภพิกามุงพิกุนังสมิติงวานังอิจเจเตโสลสะ สาหาสายักขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสสัสินโนโมทัานาอภิกาาุงพิคุนังสามิติงวะนังเวสามิตาปัญจะสาตายกขานาปัต นัตตวันนิโรอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสัตติโนโมทมานาอภิกามุงคุนังสมิติงว่านังกุมพิโรราชคหิตโกเวกุลันลักสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสังยักขานังปานิรุปาสติกุมพิโรราชคหิตโต โสปะขาสมิติงวะนังปุริมาจัติสังราชาทัตตารัตโถปะสาถทติคันธรรมภานังอาทิปะติมหาราชายัสสะสัตสิโสปุตตาปิตัสสะภะคะโกอินทนามามะ หพระลาอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโต,ตยัสัจสิโนโมธม,มานาอาพิกามุงพิกุนังสมีิตัง <c oughs> วะนังทักพินันจะติสังราชาวิลุนโหตับปาะสาสาติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชายาสันสิโซปุต ตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามาพหับพลาอินทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนมันโตยาาสตัสัทสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสามิติงวันังปัจิมันจะทีสังราชาริป,ปุปักโขปสาสตินาคานังอาทิปาติปะหาราชา ยะสัติโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทมานามามหาพลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัจิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขุนางสมิติงวานังอุตตารันจะติสังราชากุเวโร ตาปัสสาสติยักขานังอาทิปติมหาราชายสัตสิโสอุตตปิตัดสะพะหะโวอิทนามาพหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจจิโนโมธมานาอภิกามุงภิกุนังสามิติงวะนาง ปุริมาทิสังทะตารหัตท,ทักทิเนนะวิรุณหโกปติเมนะวิรูปะโคกุเวโรอุตตะรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสามัญตาจัตุโรทิสาทัตทันละมานาอัทังสุวะนเนกปิเลว,วัต ทเวเตสังมายาวินุธาสาอาคูวันจันิกาสัทธายาคุเทนถุเวเทนถุวิถูจะวิถุโตสหจันทนโนกะมะเซนโทจะกินขันตุนิขันตุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโต จามาตนีจิตตัสีโนจักัดทมโพนโลราชาจโนโสโพอาคูปัจสิโคเจวติมพารุสุริยวัตจซาเอเตจันเนจาราชาโนขันทพาสหะราชุพินโนทมาณนะ พิกามุงพิคูนังสมิติงวานังอาทาคูนาาษานาคาเวสาลาสหัตต์จักกามภะัสสัตระอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทาตารัตตาจะอาคูนาคาสัสสัตสีโนเอระวะโนมหา นาโคโสปาคาสมิติงวะนังเยนารารเชสหะาสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักคูเหเวหาสยาเตวะนะมัจปัตตาจิตตจิตตาสุปัญญาอิติเตสมานามัง อภยันตานาคราชาณมาศีสุปันนาโตเคมะมากาสิพุทโสันหาวิวาจาหิอุปัวถะยันตานาคาสุปันนาสารณมากังสุพุทธังจิตาวชิระหัดเถนะสะมุทังอสุราชิตา <c oughs> พาตาโรวาสะวัตเตอิทธิมันโตยสัจจิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวสพชาเวปจ,จิตติสุจิตติปหาราทโทนมุจีสหสะตันจะพหลิปนิปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามก,กาสันไหนหิติวาพาะลงเสนังหัตราหุผัดตามุปาขมุงสะมะโยธานิพันพัททันเตพิกุนังสามิติงวะนังอาโปจะเทวาปะทาวีจะเตโชวายุตาทาขะมุงวารุนา วารุณาเทวาโุโมจยาสสะสหเมตการุณกายิกาอาคูเทวยะสัตสิโนทัศเตทัศทากายาสเพนานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมมิติง วะนังเว,น,งวนทุจเวาทาสหาลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทัตสุปานิสาเทวาจันธามาคูปุริกิตาสุรยิยตสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปุรัรก,กิตา นักขันตานิอุรขิตตวาอาคูมันทะภะลาหากาวสูนังวาสโวชเชโท,ทสักโปาคภุรินทะโทตเสเตตะสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโรอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตายัสัจจิโนโมทมานา อภิกามุงพิกุนังสมิติงว่านังอถ้าคุูสหภูเทวาชลมัดคิสิขาดิวะอริทรกาจารุชาจอุมมาบุปผาวิภาสิโนวะรุนาสหาธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชากาสุ เลยยะรุจิราอากูอากูวาสวานเมสินโดทเสเตทศะทากายาสาเพนานัตวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสิโนโมธรรมนาภิกาบุงภิกขุนังสามิติงวานังสมานามหาสมานา สามานุตตามากิทธาปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอาทาคูหาระโยเทวาเยจจโลหิตาวาสิโนปรคามหาปารคาอาคูเทวายะสัจิโนทเสเททะสาทกายาสัเะ มานตะวันนิโรอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิชโนโมธมานาอภิกาุงภิกุนังสมีิติงวะนังสุกากะรุมหาอารุณหาอาคูเวขนะสาสาหะโอทาตะไครหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธัตตา หาลขาชามิจากาจะยัดสัติโนทะนยังอาคาปะชุนโนยทิสาอาภิวัชติทะเทเสเตท,ทะสะทากายาสเพนาสันตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจิโนโม สัมมาอะภิกามุงพิกุนังสับิติงวะนังเคมิยาตุสิตามายากัตถกาจัยัสสัจิโนลัมพิตกาลามะเสธาโชติมานาจักสวาณิมามานารติโนอาคูอะทาคูปะระนิมิตา ทศิเตทศทากยาสเพนานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตยะสัจสิโนโมทมานาอภพิกามุงพิคุนังสามิติงวะนังสัทเทติเทวะนิกายสเพนานตตะวันนิโน น้ามันว่เวาเยนนนะขันสุมเยจันเยเ <c oughs> มื่อกี้แบนบมดนะครับเดี๋ยวต่ตจากเมื่อกี้ สัติสาสหาปัตตสาตติมัคคิลังโอขะตินนะมะนาสะวังทักเคโมกะตะรังนาคังจันทวังอาสิตาติตังสุรัมมาปะระมัตโตจัปุตตาอิทธิมัตโตสหะสะนังกุมาโร ติดสารโรจาศูปาคะสมิติวะนังสหัสสะครามะโลกานังมหาพรหมาภิติทติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยะสัตสิโสทะเศธะยิตสะ ราคูปาเจกวาสวัตติโนเทสัจมันมัจฉโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจสักเพภักอภิกันเตสินเทเทวีสะพรามเก มาราสีนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหทะพันทะทะราเคนพันธมัตถุโปสมันตาบริวารทะมานุมจิทะโกจินางอิติตัตทะมหเสนกันหัสสีนาง